เขาบอกว่าเรามีซีนทุกวันจริงเหรอคะ
รออะไรล่ะคะ ทำไมต้องมา
แต่เรามองตั้งแต่วันมงมาถึงวันนี้เรายังไม่เปลี่ยนซีนเลยนะแบบ มีทุกวันมีเรื่อง story ให้ทุกวันเลย
ก็ติดตามสิคะนิริน
งานก็ต้องทำตำนานก็ต้องสร้างอย่างนี้เหรอ
ใช่ เพราะว่าการประกวดอะมันแค่ปีเดียว แต่ตำนานจะอยู่ตลอดไป
ส่วนตัวเราแล้วว่าเรากดดันไหมเพราะว่าเราพระนครศรีอยุธยาเนาะ
ค่ะ
ภาคกลางตอนนี้มันยังไม่มีใครเข้าวินมาก
ค่ะ
เราก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรายชื่อที่เข้าวินมา
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ไม่ได้กดดันอะไรมาก จริงๆ รอบจังหวัดอะกดดันกว่า คือเครียดกดดันตัวเองมาก แล้วก็คนรอบข้างอะคือช่วยเราเต็มที่ แต่ว่าพอเข้ามารอบประเทศได้เรารู้สึกว่ามันเป็นกำไรชีวิตแล้ว เพราะว่าผู้หญิงคนนึงนะคะที่แบบขอดราม่านะ เพราะว่าผู้หญิงคนนึงที่แบบเคยเป็นเด็กเร่ร่อนมาก่อนนะคะ แล้วก็สู้ชีวิตจนถึงทุกวันนี้มาถึงจุดนี้ได้ก็คือกำไรแล้ว เรามาตักตวงสิ่งที่เกิดประโยชน์มากที่สุดให้เกิดกับชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์กับองค์กรด้วย เราเนี่ยมาก้าวมาเป็นมิสแกรนด์แล้วอะค่ะ ก็เหมือนส่วนหนึ่งขององค์กรแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนิรินก็จะทำให้ดีที่สุด ถ้านิรินได้รับเลือกเป็นตัวแทนของ Miss Grand Thailand นะคะ นิรินก็อยากจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นว่า นิรินเป็นผู้หญิงไทย 100%แท้ที่สู้ชีวิต แล้วก็พร้อมที่จะเป็นตัวแทนที่จะสร้างชื่อเสียงให้ทั่วโลกได้เห็นค่ะว่าหน้าโหนกแบบนี้ค่ะ นี่แหละคนไทยสวยมาก I can speak English and also I have work to do, and if everybody interesting to traveling, I can do the visa for you. Maybe you want to go the US or Europe, I can do it for you. That is easy for me. And also, if you're interesting to vote me, it's too late, but that's okay. <laughs> Thank you so much to supporting. I appreciate that. Miss Grand Ayutthaya gonna be the winner of Miss Grand Thailand this year. Thank you so much.